ต้องไป
เอาทำไมพี่เป็นทหารนะ
ไป
ทำไมพี่บอยเป็นทหาร
ผมก็โดนยิงผมอยู่ผมก็โดนเรือ
ที่เตี่ยท่านจะอยู่ที่บ้านที่คน
ใช่ใช่
ที่นา
ตอนหลังก็ขายของก็ซื้อที่เราไปถวาย
เตี่ยพระทหารท่านจะชอบ
อ่า
ถ้าพระมาพรจะเป็นมาคือคนรู้ดีถ้าบุหรี่จะตัวเป็นหนึ่ง
ก็ไปถึงโอ้ตายเราลืมแก้วแชมเปญมาเว้ยลืมแก้วไวน์มาให้เสด็จเตี่ย เดินเดิน ไปดูในลิ้นชักไปดึงมาโอ้โหแก้วแชมเปญนี่เลย สองใบ
ที่สอง
ผมก็บอกท่านไว้นะ ผมบอกว่าผม ขอ
คุณปื๊ดเลย ว่า ผมจะถวายเพราะว่าหนูจะถวายเป็นประจำ ถ้ามีอะไรถ้าไม่เป็นเตี่ยแล้วก็จะงงโอ้โหที่มาที่ไปโอเค
ก็ลองถ้ามีโอกาสเวลาแล้วก็ลองดู เปิดแล้วแช่เย็นได้
ค่ะ
แล้วก็กินก็คือ
ถวายเสด็จพ่อด้วย
หนึ่งไอ้ตัวนั้น แอลกอฮอล์ใกล้กัน ใช่ไหมอันนี้6 บิต6 บิตคำนวณออกแล้ว10 12.4 บิตเหลือประมาณ10กว่าเหมือนกันเกือบ
แปลกใจมากเลยว่าทำไมวันนี้มีแต่คนเอาของสมุนไพรมาให้เราเนี่ยเสยเตี่ยดลบันดาลให้ พี่ถ้าพี่จะบนอะไรพี่ไปบนบ้านพี่คนนู้นน่ะที่เขามีเสด็จเตี่ย
ใช่ อ่า
แต่ถ้าพี่จะเอาถ้าแรงท่านอยู่ทุกที่แต่เราตั้งจิตมุ่งมั่นแค่นั้นเองเราจะถึงขอยได้ลงไวนะน่ะเห็นไหมสมพรปากนะ
ใช่ ใช่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยคนลุกเลย โอเคค่ะพี่ค่ะโชคดีโชคดีเจริญนะเจริญ
โชคดีโชคดี เฮ้ยพี่เจี๊ยบเดี๋ยวขออนุญาตลงรองเท้าผมอยู่ไหม
ครับ เออเอาไปเลยนี่
เหรอโอ้
ขอใส่แทนเพราะว่า
ของหลานของหลานโอ้
เออ
อันนี้ปั้นเป็นตัวนักมวยแหละมั้ง เหมือนตามทำตามออเดอร์
อันนี้ใช้ดินอะไร
นะคะแต่ว่าต้องนวดให้ มีความละเอียดก็จะ เรามาผสมสีของหนูผสมสีผสมอาหารหิ้วข้าวมา
ถือวายมายังงงอยู่นี่
เขาจะรู้ว่าหนูอดข้าวค่ะแต่หิ้วข้าวมาไม่ครูสินก็เนี่ยพี่การนั่นแหละ
เออ
ใส่เป็นกางเกงก่อนก็จะเป็นกางเกงก่อนนะคะ ก็จะใช้รีดมา นักมวย ผมปั้นเอาโอเคจะปั้นเอาก็ได้ ปั้นก็ได้
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้มือ
อ๋อ
นี่เลย หัวแห้งแล้วเนี่ยน้องเขาจะมาห่อตัว ค่ะห่อตัวแล้วก็มาห่อขอบคอค่ะพี่เนี่ย ค่ะเป็นขั้นตอน ขอบคอใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็จะมาห่อเป็นกางเกงสีดำกางเกงก็จะใช้รีดเอาเพื่อให้ความบางที่เท่ากันแต่การทำทรงผมเนี่ยค่ะน้องก็จะใช้มือปั้นเทคนิคการปั้นก็คือ
อืม อืม
อืม
ค่ะม้วนผม เองก็ม้วนผมให้พี่ก็ดูอันนี้ทำเป็นเส้นผมให้ดู คือ
รอแห้ง
ให้เส้นยาวเนี่ยสองเส้นเท่ากัน
อืม
นะคะ เราจะใช้เป็นลักษณะสองสีค่ะค่ะ
อืมชาติพันธุ์
ตุ๊กตาชาติพันธุ์
แดงเขียว
ได้สองเส้นเท่ากันแล้วนะคะก็จะพันเส้น
อืม
นะน้องก็จะพันเส้น ให้เป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทยก็จะเน้น ขาวน้ำเงินแดง
อันนี้มันดูน่ารักดีไงถ้ามันเป็นขวดแบบธรรมดามันก็ไม่ค่อยสวยนะมันก็เฉย
ประมาณ
สวัสดีครับพี่
เหมือนจะได้ไปตั้งโชว์ไว้บนโต๊ะทำงานได้
ๆอ่า
ครับพี่จอเกียร์
ลักษณะนี้นะคะ จะสวย
ครับตอน
การพันก็เส้นเล็กเส้นใหญ่ปั้นชิ้นส่วนติดนะคะเราต้องทากาว
พี่ พี่ก็มา
นิดๆเพื่อให้อยู่แข็งแรง
พี่ วันนี้กลับหรือจะรออาจารย์อ๋อเดี๋ยวพี่ขึ้น เดี๋ยวมาดูงานนะช่องเจ็ดเขามาทำไอ้นี่
ตุ๊กตา
เดี๋ยวพี่เปียกบอกให้แกเข้ามานี่หน่อย
ค่อยๆเออ
ถึงไอ้เนี่ยไอ้คอไพ่ที่สูงๆเนี่ย
อืม
โอเค สี
ปั้นให้เสร็จคนละตัวเลยเออ
อันนี้สีเหลืองก็จะทำเป็นเข็มขัดอย่างเงี้ยค่ะลักษณะเข็มขัดนะคะสีเหลืองวิธีการ ก็จะปั้นหัวไว้ได้อย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะปั้นหัวทิ้งไว้อย่างเดียวแล้วก็คนอื่นก็จะมาต่อยอดเพิ่ม
ครับ
ก็ตั้งไว้ก่อนปั้นต่อได้
เราจะยึดเราไม่ไหว เนี่ย
อันนี้จะเป็นเข็มขัดแบบนักมวยนิดนึงอาจจะมีอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่จินตนา
คือเอามา
การบูนพิมพ์เสนแล้วอะไรเนี่ย
เมนทอนค่ะ
ไม่ใช่
แล้วก็พาราฟินที่ทำเทียนนะคะพี่เราเป็นก้อนสี่เหลี่ยม
เดี๋ยววัสลีนนะ
ใช่ค่ะมันทำให้ยาหม่องแข็งตัวเป็นเนื้อครีมค่ะ
อ๋อ
ค่ะถ้า วัสลีนอย่างเดียวมันจะนิ่มอ่ะใส่เป็นเนื้อครีมมากขึ้นค่ะ
เหลว
ใช่ค่ะ
อืม
พิมพ์เสนเมนทอลการบูรแล้วก็ใช้
อย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อหนูไปยืนตรงนู้นไหม
เดี๋ยวไม่เป็นไรเราเอานี้ก่อนเดี๋ยวพี่
คือเรามีพิมพ์เสนเมนทอลการบูร3อย่างพาราฟีนแล้วก็มีเกสลีน5อย่างรวมกันมูลค่าที่ระลึก
ทีนี้เราต้องเอาข้างในมันมาด้วยไงเออ
เราไม่ใช่เป็นยาหม่องธรรมดาเป็นยาหม่องจากเพราะว่าคนยวนเขาใช้ไผ่หนูจะเน้นไผ่เป็นหลักกับมะกรูดเพราะว่าของหนูอ่ะผลิตภัณฑ์ของหนูเป็นมะกรูดจริงแล้วมันไม่ได้ขมอ่ะมันแค่
ใช่ แต่พี่ชอบว่าอีมะกรูดกับน้ำเอาน้ำดีกว่าน้ำดีน้ำจะดีกว่า
ก็กินน้ำแค่ช้อนเดียวเองตอนนอน
เออ
ไม่ได้กินเยอะเลยพี่กินช้อนโต๊ะหนึ่งเลย
หมอบอกให้กินน้ำอุ่นๆก่อนนอนนมอุ่นๆก่อนนอนเอากินนี่เนี่ยอุ่นๆก่อนนอนน่าจะหลับ
จะทำให้ระบบตดอะไรดีมากเลยนะ
อืม
แล้วพี่อ่ะมันจะดูดสารพิษในร่างกายที่พี่ไปเจออะไรมา
กำหนึ่งเลยเหรอ
ใช่กำมือหนึ่งหนูแช่หนูนานๆหนูก็แช่ทีนะพี่วันที่หนูปวดแข้งปวดขาพี่ลองดูดิจะสบาย
ยาทานเนี่ย
ใช่ค่ะเราทำเองอ่ะเราหนูอยู่อะทำเองหนูอยากจะให้ไปดูน้ำยาล้างจานด้วยไม่มีฟงไม่มีฟองเลยเอามะกรูดนั่นแหละมาล้างจาน
อืม
จะบอกให้แล้วล้างไขมันออกด้วยนะ
อืม
หมักจะกินก็กินยากเอาใส่น้ำเลยค่ะพี่ไม่มีหนอนไม่มีอะไรนะก็ทำน้ำยาล้างจานล้างไขมันออกดีมากเลยอะ
อืม อืม
สมมติพี่ไปหมักแล้วมันไม่โอเคอะพี่ก็ทำน้ำยาล้างจานแล้วพี่ก็จะหอม
พี่ไปบ้านข้าวของเราสะอาด
ใช่ถ้าหนูอยู่บ้านนะแต่หนูไม่ค่อยอยู่แต่ต่อไปหนูจะอยู่บ้านไงหนูเลยแบบว่าน่ะข้างนู้นน่ะถ้าหนูเจาะทะลุไปมันใหญ่มันก็จะให้กว้างกว่านี้เอาไว้เดี๋ยวพี่ค่อยมาดูวันสำเร็จข้างหน้าอันนี้วันเริ่มต้นหนู
อืม
<laughs> ย้ายหลายที่ก็เหมือนยกให้แม่ไงพี่แต่ต้องมาทำเองตรงนี้ตลาดโอปล่อยยกให้ญาติไปก็เหมือนยกให้ลูกอีกลูกก็ไปอาศัยขาย ก็เหมือนอยู่ในเครือญาติมันกลับมาเองนะพี่
อืม
เนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็เหมือนลูกหนูก็เข้าไปกลืนละเข้าไปกลืนเข้าไปขายอยู่
อืม
ปล่อย
อืมเริ่มติดตาติดอะไรละแขนขา
นี่ใส่นักมวยไทยไทย มวยไทยอันนี้ติดหู ภูมิเขาก็ปั้นเก่งนะปกติภูมิเขาจะปั้น
ไอ้ชุดกะเหรี่ยงนะคุณ ไอ้เขียวสีแดงเนี่ย แต่อันนี้
อันนี้ก็สีเหลืองก็ใส่สีเหลืองเนี่ยเวลาลงสีทองอะค่ะพี่ไงถ้าเอามาทำเข็มขัดอะ ก็เลยต้องใช้ อันนี้ สีเอาถ้าเราไม่ปั้นนะคะก็มีทั้งสองแบบ
ที่ลงน้ำมา
น้ำเลยลูก สีนี้ พี่เปียกไปเล่น
แล้วเราให้เหรอ
ถ้าแรกๆก็ เหมือนเหมาแต่อย่างเงี้ยตัวละ5 บาท แล้วแต่ความยากตอนปั้นโอ่งให้10 บาทอะ มันทำช้า
นี่ตัวเท่าไหร่นะ
พี่ปั้น ตัวละ5 บาทค่ะค่าแรงค่ะ
นานมากแล้ว
แต่ส่วนมากเขาทำเองเขาไม่ได้จ้างไงคะอย่างเงี้ยหนูได้วันละ50 ตัว100 ตัวได้เฉพาะปั้นห่อเนี่ยเฉพาะห่อตัวเนี่ยบาทเดียวก็เป็น2 บาทบาท ยากสุดๆอยากให้ลูกค้า10 บาทก็
น่ารักดีอะ
อืม
แค่น่ารักดีอะน้องเนี่ย
ใช่ เขาจะติดตาวิ้งได้อีก อันนี้ทำคิ้วนะคะใช้เขียนคิ้วเอาใช้แต่งคิ้ว
แล้วเราวางขายที่ไหนบ้างอะเนี่ย
ส่วนมากจะลูกอย่างเดียวพี่
แล้วพวกโอปล่อยได้เอาไปวางขายไหม
ไม่ได้วางเขาจะมีนักเรียนที่หนูไปสอนไว้ก็มาวางอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีนักเรียนที่หนูไปสอน2 ที่เนี่ยก็มาวางนะเป็นผู้พิการก็มีพี่หนูบรรยายก่อนนะว่าเนี่ยการทำน้ำมันยาหม่องเนี่ยมันจะ วิธีทำนะคะหนูก็จะใส่ พาราฟินใส่พาราฟิน ให้มันละลาย
อืม
พาราฟินให้มันละลายใส่ อันนี้เขาเรียก วัสลีนเนี่ยใส่แค่2 อย่างเนี่ยพี่ตุ๋นกับความร้อน
อืม
ให้มันละลาย ค่ะแล้วก็จะตุ๋นไปอย่างเงี้ยค่ะให้มันละลายเป็นน้ำ
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเวลามันช้าหนูต้องไปละลายส่วนเย็นเป็นทอดหนูใช้สองส่วนก็คือ2 แก้ว
อืม
2 แก้วค่ะอันนี้ก็คือ การบูน
อืม
1 ส่วน การบูน มันก็จะทำให้เป็นน้ำ
อืม
นะเราก็คนไปอย่างเงี้ยค่ะ คนไป แต่เราต้องคนอย่างเงี้ยตลอดเลยค่ะ
จนกว่ามันจะเป็นน้ำ
ใช่ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีส่วนผสมนะคะเป็นน้ำมันละกำกับน้ำมันเบญจภาคีตัวนี้ค่ะเป็นน้ำมันสมุนไพร
ฮ่าฮ่า
ไหนก็เอ็ดไปหมดเลย
เหรอ
โอ
อืม้
ผสมแล้ว
ไม่ได้ไปไหนแล้ว
ปากท้อง ต้องรอให้เย็นไม่ถึงเอากรอกใส่ขวด
แบบ ไม่ต้องค่ะต้องเทตอนที่ขนาด
น้ำมันอะไรอ่ะ
เป็นน้ำมันสมุนไพรเบญจภาคีค่ะเป็นน้ำมันสกัดจากมะกรูดกับไพลค่ะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ใส่แล้วทำให้สีสวยอันนี้เป็นน้ำมันมะกอกด้วยนะคะ
อืม
เอ๊ะไม่ใช่ค่ะน้ำมันละกำอันนี้เป็นน้ำมันละกำนะคะแอนใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะเพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งอ่ะเราต้องไปใส่ในความร้อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้
เออ
นะคะเราก็คนให้มันละลาย
อืม
หม้อกับน้ำมันร้อนมันจะขมิ้นมะกรูด10อย่าง
อืม
ดีปี11อย่าง
อืม
เป็นแบบขวดก็คนอื่นซื้อทีละ50ขวดเพราะหนูขายขวดละ60หนูไม่ได้ขาย10ขวด2ขวดเหมือนที่พี่เห็นใช่ป่ะเขาไปติดยี่ห้อเองด้วย หนูให้เขาเพราะว่าเขา คนโบราณเขาก็กินกันนะคะ นี่หนูก็เทใส่ขวดอะค่ะตาก็ไม่ดี
เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวมันก็แห้งเอง
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะแห้งนานไหม
10 กว่านาทีค่ะ10 กว่านาทีค่ะแล้วจะแห้งแบบนั้นเลย
เนี่ย
ตะกี้มันไม่พอเราก็เติม
อ่า
นะคะ เย็นสามารถทาต้นคอได้ไม่ต้อง
อืม
กลัวเส้นเลือดฝอยแตกค่ะ อันนี้
วางไว้ตรงนั้นนะวางเนี่ยถาดอ่ะ เออ
ค่ะ
มันก็จะแข็งตัว มีทั้งเป็นรูปตุ๊กตากับยาหม่องขวดธรรมดาไอ้
อืม
ค่ะ
ขายขวดตุ๊กตาขาย35 บาท
ตุ๊กตาน่าจะอยู่ที่50 บาทต้องลงไป50 บาทค่ะ
ขวด 50 บาทนะคะโอเค
ค่ะ แต่ขายส่งขายของไม่ถึงพี่
ไม่เอายังไม่เอาถ้าพอสอบถามละเอียดก็มาติดต่อเราเองเพราะเดี๋ยวพี่จะให้เบอร์ท้ายข่าวไว้ให้
ใช่ ค่ะ ก็สามารถจะบอก35 40โอเค
นี่ปิดแล้วนะ
ค่ะ
อ่ะตาปิด เออ
แต่ก็ผิด
น่ารัก
บางทีไม่ใช่ขวดมันปิดไม่ได้
อ๋อมันต้องให้หันหน้าเท่าเข้า
ใช่ค่ะ อ่ะเอาสีแดงอันนี้
เออ
ตัวนี้ ไม่ได้ละไม่ใช่ขวดมัน
อืม
ต้องวางให้ตรงด้วย
นั่นแหละ
อันนี้ตัวสีเหลืองเนี่ยจะปิดไงสีอะไรเนี่ยสีเหลืองแผ่นเหลืองสีไง
อืม ครับ
ไปอยู่ไหนวะ หัว ฮะ นี่เดี๋ยว
อืม เขาไม่ได้ถ่ายกระทับกันเนี่ย
ถ่ายแค่เนี้ย
ละ
แค่เนี้ย
เดี๋ยวไปบอกเขาพี่มาได้ละ เดี๋ยวบอกเขาเดี๋ยวไปซื้อน้ำมัน
เองพี่ไม่เยอะ
ใช่ นี่แหละคนที่จะเขาก็พี่เปียกแป๊บหนึ่งค่ะการทำบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะจากเป็นยาดมขวดธรรมดาค่ะก็มาประยุกต์จากน้องๆเนี่ยช่วยกันคิดเลยเราได้ภูมิปัญญาเนี่ยค่ะจากกลุ่มเราที่มีความรู้เกี่ยวกับการปั้นตุ๊กตาอยู่แล้วอะค่ะก็เลยมาประยุกต์ให้น้องช่วยกันออกแบบการปั้นตุ๊กตาเราก็จะมีตุ๊กตาใส่สบายตุ๊กตาชาติพันธุ์แต่ล็อตเนี้ยเราจะปั้นเป็นนักมวยทั้งหมดเพราะว่าเรามีลูกค้าสั่งเข้ามา200ตัวว่าต้องการเป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทยอ๋ออย่างน้อยมวยไทยนะคะเป็นที่รู้จักก็กำลังออกแบบอยู่นะคะก็ลูกค้าขอปรับยกมวยยกนวมยกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะมาปรับให้ตอนนี้ก็จะเน้นทำเป็นให้ทำให้ชำนาญก่อนการทำเป็นนักมวยอะค่ะ แล้วก็ยกตัวอย่างเป็นชาติพันธุ์นะคะเราอยู่ในชาติพันธุ์สวนผึ้งนะคะมีทั้งหมด8ชาติพันธุ์แต่ชาติพันธุ์เนี้ยมีออเดอร์มาเป็นไทยกะเหรี่ยงนะคะก็น้องก็ช่วยกันออกแบบ จากน้องเคยปั้นพวงกุญแจ ปั้นหัวดินสอแล้วก็ปั้นตุ๊กตาถ่านดับกลิ่นนะคะ ที่ปั้นมาจากถ่านน้องก็จะมาปั้นเป็นขวดยาดมแบบนี้ค่ะ เป็นค่าขนมหลังเลิกเรียน รายได้เป็นชิ้นงานนะคะอย่างปั้นหัวอย่างเดียวเนี่ยจะให้น้องชิ้นละบาท แล้วก็ปั้นทิ้งไว้เยอะๆ100-200 ตัวเลย น้องก็จะมีรายได้100 50 บาท แล้วแต่ความขยันนะคะ ก็มาจับกลุ่มกันแบบนี้ แล้วก็ อีกวันหนึ่งก็จะมาปั้นตัวให้1 บาท ปั้นแต่ตัวนะคะ ไม่มีหัว ก็เป็น100 ตัว200 ตัวก็เป็นค่าขนมต่อวัน คือเราสอนงานง่ายๆ แล้วก็มา adapt ให้เป็นชิ้นงานมีมูลค่าเนี่ยเราก็เลยทำส่งได้ราคาที่ต้นทุนไม่สูงมาก เพราะว่าวัตถุดิบเราก็เน้นเป็นสมุนไพรที่เป็นออร์แกนิกปลูกเอง ก็อยากจะให้ทุกคนมาช่วยกันอุดหนุนนะคะ หรือว่ามา เพิ่มเติมความรู้ให้กับพวกเราที่มีอยู่ เพราะว่าทักษะการปั้นเราก็ฝึกปั้นบ่อยๆอย่างเงี้ยแอนก็ใช้ทักษะที่ว่าให้น้องปั้นเดิมๆบ่อยๆหลายๆครั้งนะคะ มันจะได้สวยก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ
เราวางขายที่ไหนบ้างคะ
ที่วางขายตอนนี้นะคะ ก็จะโพสต์เฟซส่วนตัวมากกว่าหน้าร้านเราแทบจะไม่มีเลย ด้วยเหตุผลคือการตลาดหายากมากเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ก็จะได้อานิสงส์จากเจ้าหน้าที่ที่เขามาเยี่ยมชมว่าเอ้ยสั่ง เอาไปแจกงานเลี้ยงรุ่น งานทำบุญบ้าน อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆ 20 ชิ้น 50 ชิ้น 100 ชิ้น ชิ้นนี้ก็จะเป็น 200 ชิ้นที่เขาเข้ามาเยี่ยมชมในกลุ่ม เห็นน้องนั่งทำงานอยู่เพราะว่าที่กลุ่มอ่ะเด็กจะมานั่งทำงานทุกวันค่ะพี่ หลังเลิกเรียนตอนเย็น ปั้นถ่านบ้างเป็นผู้สูงอายุบ้างเห็นไหมคะถ่านก็อยู่ข้างๆกลุ่มเยอะ เป็นดินไทยหรือเป็นการหั่นสมุนไพรตากอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ทำกันเองทั้งหมดเลย เราไม่เน้นซื้อค่ะ เพราะว่าเราไม่มีต้นทุน เราไม่มีสายป่านที่ยาว เราก็จะเก็บเอาของที่มีอยู่มาทำค่ะ
หนูทำยังไงเนี่ยหนูทำหน้าที่อะไรจ๊ะ
ปั้นเลยค่ะ
ปั้นด้วยทาสีระบาย
ใช่ค่ะ
สวยมากสวยมากสวยมาก
พี่อ่ะ
หอมมากเลยหอมติดมือนะ
ต้อง ค่ะเป็นสูตรเย็นไม่แสบร้อน
นี่ไหนหอมนี่หอมด้วยเหรอ
นี่หอมนี่ไง
หอมยาหม่องไงคะ
ยาหม่องอ่ะนี่ไง
โอ้โห
ตะกี้พี่ทำยาดมค่ะ
เขาใส่ในขวด
เล่นให้เอาตุ๊กตามาให้ดมแล้วก็เอ๊ะไม่เห็นหอมสักทีเอานี่
เออ
เขาปิดไฟ
เอานี่ยังมอง
พี่ก้องเกียรติเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ยได้ยินเสียงแล้วเจอหน้าวันนี้
ตกลงนี่คือขวดยาหม่องเหรอ
ใช่ค่ะจะเป็นยาหม่องก็ได้ยาดมก็ได้ค่ะพี่
อ๋อ
หรือพี่จะทำยาดมกลับบ้านก็ได้ค่ะ ที่นี่
โอ้เอาเธอลองดมดูดิ
ลองดู ดู
สูตรเย็นค่ะทาทั้งแขนจะไม่แสบร้อนค่ะ
อือหือ
พี่ปัญญาคะเอาใส่
หอมไหม
ฮะ
ตุ๊กตาด้วยค่ะพี่ตุ๊กตา
หา
หอมไหมเธอ
นักมวยเอาใส่ได้เลยค่ะพี่
เห็นไหม
เราใส่ตุ๊กตานักมวยนะ
พอได้ยาดมปั๊บเมียผมบอกหอมนุ่นหอมหอมยาดมเลยไม่หอมลมเลย
เอาใส่ได้เลยค่ะ พี่เลือกเลย
มวย
นี่ไงนักมวยนี่
นี่
อันนี้เซตนี้เลย
ไม่ได้ระบาย
อ๋
คือเราปั้นเราใช้วิธีการปั้นค่ะ
ไอเดียดีมากไอเดียดีมาก
ค่ะ เป็นค่าขนมหลังเลิกเรียนนะคะ
ค่าขนมหลังเลิกเรียนจะไปส่งเสริมให้เด็กกินขนมสิฟันผุหมด
นี่
<laughs> จะบอกค่าอินเทอร์เน็ตเขาไม่ส่งค่ะ
นี่ค่ะพี่ใส่หอม
เอาอย่างนี้ดีกว่าเหรอ
อันนี้ค่ะอันนี้ดอกปีบโบราณดอกปีบ
อ๋อ
ดอกปิดเนี่ยมันการลองโควิดได้
ไม่ใช่แต่ว่า
พี่คะการทำน้ำมันสกัดอะรสมิลลี่ต้องทิ้งไว้6 เดือนแต่น้ำมันของเราเนี่ยต้อง3 เดือนค่ะ
อืม โอ้
อันนี้
ชอบแบบเนี้ยอย่างเงี้ยมันน่ารักดี
อืม
นักมวยนักมวย
เนาะ
น้องมวยมวย
รูปทรง
ต้นทุนเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะเนี่ยใส่ยาดมยาหม่องไปด้วย
ขายดีไหมเนี่ย40
ก็มีลูกค้าซื้อไปฝากไปแจก
สูงไปหน่อยไหม
มันเป็นตุ๊กตา